คนไทยเตรียมใจน้ำประปาขอขึ้นราคา เรื่องนี้เป็นอย่างไร Jub Kaokui จะเล่าให้ฟัง อย่าลืมกดติดตามเราด้วย หลังจากที่คนไทยต้องก้มหน้าก้มตาจ่ายค่าไฟฟ้าที่แพงขึ้น ล่าสุดค่าน้ำประปาจอจะขอขึ้นราคาด้วยเช่นกัน หลังจากไม่ได้มีการปรับราคามามากกว่า ยี่สิบสาม ปี แม้ต้นทุนจะสูงขึ้น แต่กปน.จะตรึงราคาน้ำไว้ให้นานที่สุด ตามนโยบายของรัฐบาลยังไม่ต้องการให้ขึ้นราคาน้ำในตอนนี้ ขณะเดียวกันก็พยายามบริหารจัดการต้นทุนทุกด้านให้เกิดประโยชน์สูงสุด เช่นการใช้ไฟฟ้า โดยการจ่ายน้ำตามความต้องการใช้งาน จากสาเหตุต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นตามราคาต้นทุนไฟฟ้า ระหว่างนี้อยู่ระหว่างการศึกษาโครงสร้างค่าน้ำใหม่ตามต้นทุนที่เพิ่มขึ้น สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คาดอีกสองเดือนน่าจะแล้วเสร็จหลังจากเสนอให้รัฐบาลใหม่พิจารณาว่าจะให้ปรับขึ้นหรือไม่ พร้อมกับมีข้อเสนอให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องใช้โอกาสนี้แก้ไขระยะสั้นและปรับปรุงเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำในอนาคตได้